สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายพูนจะมาต้มปลานิล ให้ลูกสาวกินนะคะ ทำแบบ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะขามเปียก ผักชีใบเลื่อยมะนาว ยายไม่มีมะเขือเทศก็เลยไม่ได้ใส่ นี่ก็ปลานิลเรา นี่ก็น้ำปลา รสดีชูรสเกลือ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะก่อน ติดไฟก่อน ใส่น้ำ ใส่เครื่องลงไปเลย ผักชีใบเลื่อยกับมะนาวนี้เอาไว้ใส่ทีหลัง รอน้ำเดือด แล้วเดี๋ยวใส่เกลือไปก่อน เกลือไป รสดี เกลือกับรสดีไปหน่อย นี่ก็รอให้น้ำเดือด น้ำของเราก็เดือดดีแล้วค่ะเดี๋ยวเอาปลาใส่เลยค่ะ ใส่ปลาเลย
Hai.
ใส่แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวรอปลาสุก ปลาของเราก็ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวยายพูนจะใส่พริกไป สองเม็ด ลูกกินเผ็ดไม่ได้ใส่แค่นี้ ช้อนฟองออกนิด ปลาเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมอูมามิไปนิดนึง น้ำปลา ปลาหน่อยนึง ใส่ผักชีไปเรื่อยเลย ปิดเตาได้ มะนาวนิด นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว ต้มปลานิลเรา ถ้าใครจะกินเผ็ดเขาก็จะใส่พริกเพิ่มไปเอา ลูกกินเผ็ดไม่ได้ก็เลยยายก็เลยไม่ใส่ ใส่แค่สองเม็ด มานะคะ กินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ต้มปลานิลของยายพูน เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายพูนก็จะมาต้มไข่อีกอย่าง ต้มปลานิลเสร็จแล้วก็ต้มไข่อีกอย่างนึง ตั้งน้ำ ติดไฟก่อน ใส่เกลือแป๊บนึง ไข่ใส่ลงไปเลย ยายพูนก็ต้มไข่สุกละ เดี๋ยวก็มาใส่น้ำเย็น นี่ใส่น้ำเย็น แช่ไว้สักพัก นี่กับข้าวยายพูนเช้านี้ เสร็จเรียบร้อยมีต้มไข่ พริกน้ำปลา กระต้มปลานิล มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ